สวนทุเรียนนะครับ แปลงนี้น่าสนใจอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับโฉนด 6 ไร่ 2 งานเศษนะครับ มีบ้านพักน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ เพิ่งจะสร้างนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ดูแล้วโฉนดนะครับ พิกัดมาบไพ มะขาม จันทบุรีนะครับ หมอนทอง นะครับ 135 โคกนะครับ เต็มพื้นที่ ออกแบบแปลงดีมาก ยกโคกใหญ่สวยงาม ดินดีนะครับ น้ำดี ครับ นี่ครับ หน้าที่ดินติดถนนคอนกรีตนะครับ ห่างจากถนนลาดยางแค่ 500 เมตร บ้านพร้อมอยู่หนึ่งหลัง มีบ้านเลขที่นะครับ ไฟฟ้า 3 เฟส เขตชุมชนนะครับ ราคาเสนอขาย จับต้องได้นะครับ ยกแปลง 7 ล้านบาทเท่านั้น ฟรีโอนนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ กดตรงลิงก์ประกาศขายหรือนะครับ กดตรง เข้าไปกดตรงชื่อผู้โพสต์นะครับ ส่งแชทข้อความไปสอบถามรายละเอียดได้ครับ ราคาจับต้องได้จริงๆนะครับ นัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้นะครับ มะขามจันทบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม